สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับครูต่ายนะครับ ซึ่งเป็น Head Teacher ของ Krutoo Home Education นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเรียน homeschool ของ Krutoo Homeschool นะครับ ซึ่งณตอนนี้บอกได้เลยว่าผลงานเด็ก homeschool ของเราปังมาก ๆ เราเพิ่งฉลองว่าเด็กเรียน homeschool ของเราอะได้รับ offer จากมหาลัยในอังกฤษเนี่ยระดับ top ยี่สิบเนี่ยได้มาครบแล้วไม่ว่าจะเป็น Oxford Cambridge หรือว่า Russell Group ทั้งหมดเราได้ offer หมดแล้ว และตอนนี้ ได้ไปถึง U Top ในอเมริกาในออสเตรเลียและในจีนแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับครูต่ายแล้วเราจะ มาคุยกันว่าในแต่ละชั้นปีเนี่ยเราสามารถนำ homeschool ครับมาสร้างความได้เปรียบให้กับน้องๆได้อย่างไร ต่อไป Year สิบเอ็ด
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คงสอบ igcse กันอยู่
ใช่ค่ะอยู่ในช่วงของการสอบ
นะครับ ครับ
นะ
Homeschool Program เนี่ย สามารถเป็นได้ทั้ง ทางเลือกและก็ทางรอดให้กับน้องได้ด้วย อย่างไรบ้างครับครูต่าย
โอเคคำว่าทางเลือกอะค่ะเด็กหลายๆคนตอนนี้น่าจะเป็นได้สองส่วนเนาะ
ครับ
ทำได้ดีโดยส่วนใหญ่กับบางครั้งบางวิชาก็ไม่น่าจะรอดอะค่ะ
อืม ครับ
คราวนี้ปกติเนี่ย homeschool program เนี่ยเราจะเป็นการทั้งเอ่อเป็นทางเลือกให้สำหรับเด็กๆในการเปลี่ยนวิชาหรือในการทำเป็น re-exam ใหม่
อ๋อครับ
ก็คือรอบเหมือนที่ทุกคนจะทราบกันอยู่แล้วว่าหนึ่งปีมันมีสอบได้สองรอบเรามีสิทธิ์ในการเอาบางตัวมาทำรอบที่เป็น
ครับ
October November ที่จะถึงหรือเป็นการทำโปรแกรมคู่กับการทำเป็น
ครับ
homeschool A level ของที่เราก็ทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
คราวนี้ถามว่าทางรอดอีกทางหนึ่งเนี่ยเด็กๆหลายๆคนไม่ทราบว่าเกรด igcse มีผลเยอะมากในการสมัครมหาวิทยาลัยบางครั้งเรามาเจอตอนปี
อืมใช่ใช่
year สิบสาม และแต่กลายเป็นเกรดไอ
ครับ
จี บางตัวคุณไม่ถึง
อืม
วิชาที่คุณอยากได้ก็เลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าตอนนี้ทุกคนที่สอบไปแล้วเนี่ยเริ่มรู้ตัว
ครับ อืมฮึ
ว่าอันนี้ทำไปแล้วทำได้ดีนะแต่ยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากให้แนะนำให้เข้ามาคุยกันเพื่อลองหาทางออกแล้วก็แก้เกมกัน
ครับ
แล้วสำหรับบางคนที่รู้สึกว่ายังไงน่าจะไปไม่รอดคำว่าไปไม่รอดเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยอาจจะทำให้เห็นว่าคุณแทบจะ
อืม
ประสบความสำเร็จในการทำ A level ได้ยาก
อืม foundation คุณไม่พอเนาะ
ใช่ foundation คุณไม่พอ เพราะฉะนั้นจริงๆการมาคุยกันนะปัจจุบันนะคะได้ทำให้เรามองเห็นว่าจำเป็นต้องทำใหม่ไหมหรือจำเป็นต้องทำเพิ่มไหมทำเพิ่มมากน้อยขนาดไหน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าทำเพิ่มเนี่ยเราสามารถยังกลับเข้าไปในระบบโรงโรงเรียนไหมหรือเราอยากทำโปรแกรมที่เป็นแบบ
อืม
one year หรือ one and a half year ของ A level ต่อได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งปกติเวลาถ้าน้องเรามาตอน Year สิบเอ็ดแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ได้ต้องเรียน igcse นานแหละเพราะคงมีพื้นกันมาอยู่แล้วบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนกับทำไวหน่อยทำกระชับในวิชาที่จำเป็นต้องใช้
อ๋อโอเค
แล้วก็เอ่อมีการทำควบคู่กับ A level
ครับ
ค่ะก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะที่ทำเป็นแบบเอ่อสอบทั้ง igcse ก็ A level ใน section เดียวกันใช่
ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้เพิ่มเวลาเลยก็เวลาเท่าปกติบางคนทำให้เร็วกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแต่อย่างน้อยก็คือ
อ่าโอเคนะก็
foundation คุณแข็ง แล้วก็ทำให้วิชาในการเลือก
อ่า foundation ดีแน่นอนพร้อมสำหรับ A level แน่นอน
A level คุณมั่นใจและ ถูกต้องค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะ